สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่กันก่อนนะ ส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำเย็น แล้วก็เกลือแค่นั้นเองนะ แป้งข้าวเจ้า หวานจะทำ2ส่วนนะคะ ก็คือ 200 กรัม แป้งมัน 100 กรัม หวานจะใส่แป้งข้าวเหนียวไปนิดนึงนะ ในสูตรเขาไม่มีนะคะ แต่ว่า หวานว่าใส่แป้งข้าวเหนียวไปนิดนึงมันก็จะทำให้เส้นเหนียวนุ่มขึ้น ประมาณ 10 กรัมได้ เสร็จแล้วก็ใส่ เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา แล้วคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเย็น 500 ml นะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำต่อไปค่ะ ต่อมาเราก็จะมาหมักไก่กันก่อนนะคะ ก็อันนี้เป็นเนื้ออกไก่นะคะ ที่หวานหั่นเอาไว้เป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาหมักทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะมีใส่พริกไทยนะ ใส่พริกไทย ซีอิ๊วขาว ใส่ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ใส่เหล้าจีน เหล้าจีนจะทำให้หอมนะ สัก2ฝาก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ2ช้อน เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะ ใช้มือนะคะ นอกจากเนื้อไก่แล้วนะ เราก็จะใส่ปลาหมึกแช่ค่ะ ปลาหมึกแช่ที่เราทำทานกับเย็นตาโฟวันนั้นนะ ยังมีเหลืออยู่หวานก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ ใส่แช่ช่องฟรีซเอาไว้ก็เอาออกมาใช้ได้ แล้วก็จะมีปลาหมึกสด แล้วก็มีกุ้งด้วยค่ะ รวมมิตรนะ รวมมิตร แต่ไม่มีเลือดนะคะ ไม่ใส่เลือด ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็หมักทิ้งไว้แบบนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำเส้นใหญ่กันนะ เส้นใหญ่ที่เราจะทำวันนี้นะคะ จะทำในไมโครเวฟนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆ หลังจากที่เราผสมแป้งเสร็จแล้วนะ เราก็ต้องมีภาชนะสำหรับเป็นพิมพ์ของ เส้นใหญ่ใช่ไหมคะ ก็ จานแบบนี้จะดีที่สุด จานแบนๆนะคะ จานแบนๆแบบนี้ แล้วก็ต้องเตรียมไว้สัก 2-3 ใบนะ เพราะว่ามันต้องเวียนกันเข้าในไมโครเวฟประมาณ 1 นาที วิธีการก็คือ ใช้น้ำมันนะคะ ทาให้ทั่วจาน เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกครั้งก่อนที่เราจะ ตักส่วนผสมลงใน จานนี้นะ ต้องคนนะคะ เพราะมันนอนก้นนะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนตัก ช้อนแบบนี้นะคะ ประมาณ 2 ช้อน แล้วก็เอา ก้นช้อนน่ะเวียนอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทั่ว เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟ ประมาณ 1 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ระหว่างที่เราเอาจานแรกไปเข้าไมโครเวฟนะ เราก็ทำจานต่อไปรอเลยค่ะ มันถึงต้องมีเวียนกันหลายจานนิดนึง ทำเหมือนเดิมนะ ทาน้ำมัน คนแป้ง แล้วก็ใส่ไปประมาณ 2 ช้อน แล้วก็วน บางทีจานเนี่ยตรงกลางมันจะนูนขึ้นมานิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรนะ มันช่วยอะไรไม่ได้ อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ แล้วก็ต้องมีจาน ทาน้ำมันรอไว้ใบหนึ่งด้วย เพราะเดี๋ยวเราจะได้เอาเส้นที่สุกแล้วมาใส่ นี่ค่ะ ออกมาแล้ว 1 นาที มันก็จะเป็นแบบนี้ ก่อนจะลอกนะคะ ทาน้ำมันข้างบนเส้นอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็เตรียมจานที่ทาน้ำมันเอาไว้เพื่อที่จะเอามาใส่เส้นที่สุกแล้วนะ แล้วเราก็ค่อยๆลอกค่ะ เนี่ย ค่อยๆดึงขึ้น ตรงกลางอย่างที่บอกมันอาจจะบางนิดนึงนะ ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆลอกรอบๆก่อน ตรงขอบมันจะหนากว่าตรงกลางนิดนึงอ่ะ เพราะว่าจานหวานมันนูน ตรงกลางมันนูน เนี่ยมันจะติดตรงกลางนิดนึง ไม่เป็นไร ค่อยๆขูด เนี่ยค่ะ ก็จะได้เส้นแบบนี้ แล้วก็ใส่จานเอาไว้ นี่นะ โอเค แล้วก็ทาน้ำมันใหม่ ก็จะได้ประมาณนี้นะ หลังจากที่เราทำเส้นใหญ่เสร็จแล้วเป็นแผ่นๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาตัดเส้นกันนะ ก็ <coughs> พับครึ่งนะ จะตัดง่าย ก็ตัดเลยค่ะ เอาตามที่ไซส์ที่เราอยากได้นะ เสร็จแล้วก็ต้องคลี่ออกนะ จะได้ไม่ติดกัน ก็หั่นอย่างนี้ค่ะ หั่นให้หมด นี่เราก็จะได้เส้นใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูตอนเราผัดก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องพร้อมแล้วนะ สำหรับที่เราจะทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ก็มีต้นหอมซอย ตังฉ่ายนะ ไก่ที่เราหมักเอาไว้ แล้วก็มีปลาหมึกสด กุ้งสด ปลาหมึกแช่ และนี่ก็คือจานที่จะใส่เตรียมไว้มีผักรองจานนะคะ แล้วก็มีเส้นใหญ่ แล้วก็มีไข่นะ มีไข่ แล้วก็มีกระเทียมสำหรับผัดด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดกันค่ะ น้ำมันใส่กระทะนะคะ รอให้ร้อน ให้กระทะร้อนๆนะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมสับค่ะ แล้วก็ใส่ตั้งฉ่าย กระเทียมกับตั้งฉ่ายเริ่มหอมนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่ได้เลย ก็ใส่กุ้งกับปลาหมึกค่ะ ผัดให้ทุกอย่างสุกก่อนนะ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มปรุงรสเลยนะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสปรุงรสนิดนึง พริกไทยนิดนึงค่ะ ก็ใส่น้ำตาล ก็เปิดไฟแรงๆนะ ผัดให้เส้นหอมๆนะคะ ใส่ปลาหมึกแช่เลย ผัดให้เส้นโดนกระทะเยอะๆนะ เขาจะได้หอมๆ นี้สำหรับคนเดียวนะคะ 1 จานนะ เนี่ยเส้นมันก็จะเริ่มเกรียมนะ ค่ะ เอาหลบไปฝั่งนึงค่ะ ตอกไข่2ฟอง ก็โรยต้นหอมได้เลยค่ะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ มาตักใส่จานนะ ก็เป็นจานที่มีผักรองก้นจานนะคะ เสร็จแล้วก็ ล้นล้นล้น ล้นนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครัวบ้านเมียอาจารย์ รับรองอร่อยหัวฟาดค่ะ